คราวหน้าเนี่ย หวยออกวันพุธนะครับ วันพุธเนี่ยเลขซึ่งมีผลกับดาวพุธเนี่ยก็คือเป็นราหูแต่ราหูเนี่ยมันจะไป เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับ ก็เลขที่จะมีผลในช่วงของวันเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเลข5นะครับวันเนี่ยมี5กับ2นะครับช่วงเวลาเนี่ยก็จะเป็น3กับ5ก็แปลว่า5สำคัญนะครับก็คงลองเน้น5ไว้ก่อน นะครับ สวัสดีครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันที่1ธันวานะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับจากตัวอย่างคลิป ที่เสนอก่อนหน้านี้นะฮะก็ มันก็เป็นแนวทางในการที่จะใช้ในการพยากรณ์นะครับเช่นช่วงวันช่วงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเลขซึ่งผมให้ไว้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นแนวทางการบีบตัวเลขนะครับเพื่อที่จะไปเลือกหาประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะตัวเลขมันเยอะนะครับคือรางวัลที่1วันนี้ก็คือ1ธันวาวันนี้ก็077 258รางวัล ข้างล่างก็เป็น82นะครับ ส่วน ช่วงวันเนี่ยเห็นไหมฮะช่วงวันซึ่งผมเคยบอกไว้ว่ามันเป็นวันพุธนะครับ แล้วมันก็ ดาวที่ให้คุณในช่วงวันพุธมันเป็นราหูราหูก็คือตัวแทนหมายเลข8แต่มันก็เป็นคู่ศัตรูกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ได้พูดถึงดาวซึ่งให้ผลในเรื่องของช่วงวันและช่วงเวลาก็คือหมายเลข5นะครับให้ผลสูงสุดนะครับก็5ก็ออก ที่ส่วนของ58ข้างบน นะครับส่วน2และ8อยู่ข้างล่าง82แล้ว2ก็มารวมอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็คือ ผลรวมของวันและเวลาเนี่ยมันมาออกนะครับส่วนตัวเลข ซึ่งมีการทำดอกจันมาให้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาส่วนหนึ่งก็ไม่มานะครับแต่ว่าผลเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้ทั้ง2แบบนะครับก็ดูผลจากของ วันช่วงเวลาที่ผมให้ไว้แล้วก็นำเลขพวกนี้นะครับตามจุดยืนต่างๆนะครับเช่นอย่างเช่น740นี่ก็อยู่ในกลุ่มนี้4774ตรงนี้นะครับทุกงวดจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับแล้วก็485เห็นไหมก็จะอยู่ในช่วงของ4884นะครับ401ก็จะอยู่ในกลุ่มของเลขคู่ผสม เขียวและแดงนะครับก็คือ4004ตรงนี้ นะครับส่วนเลขช่วงเวลาและวันก็จะมาออกตรงส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของหมายเลข4เนี่ยนะฮะผมทำดอกจันไว้3และ6นะครับมี4มาเยอะ4มาจะมาออกอยู่ในส่วนของเลขในชุดพวกนี้ นะครับในกลุ่มพวกนี้และ7มันก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะ7เบิ้ลๆเป็นตัวยืนยาวๆไป7นะครับ โอเค ก็ มีหลายคนนะฮะ น่าจะมีถูกนะครับคงนำในช่วงของ ซึ่งผม พูดไว้ในคลิปในช่วงกลางคลิปของเมื่อคราวที่แล้วนะครับบางคนเขาถูก บางคนก็ถูก8 5 5 8อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อนะครับในงวดวันที่16ธันวาแล้วก็จะมีอีกงวดหนึ่งคืองวด30ธันวาเนี่ยงวด30ธันวาเนี่ยก็จะไปเป็นของปีหน้านู่นเลย นะครับเพราะว่าช่วงวันที่1ที่2เนี่ยจะไม่มีสลากกินแบ่งออก หรือเปล่านะครับผมก็ทำเผื่อไว้ นะครับส่วนรูปเล่มของปีหน้าเนี่ยจะเสร็จละนะครับอีกสักไม่เกินวันที่5นี้ก็เรียบร้อยละ นะครับโอเควันพฤหัสที่16ธันวานะครับ วันพฤหัสที่16ธันวานะครับแบ่งกลุ่มไว้เหมือนเดิม นะครับ สีแดงแบ่งแยกไว้เห็นไหมครับ วนมาทางซ้าย8 1 3แล้วก็6 7ส่วนสีเขียวที่ไม่ได้วงไว้นะครับก็คือ ผมทำมาวนมาทางซ้ายก็คือ0และ2แล้วก็9ต่อด้วย4และ5แบ่งเซตกันอย่างละ5ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งสีแดงก่อนนะครับลองแบ่งกันดูตามตัวเลขนะครับ ก็จะแบ่งแบบง่ายๆไปก่อนนะครับตามที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเราเนี่ยนะก็กลุ่มนี้1 3และ6 7นะครับ ก็ทำตามนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องเน้นเนี่ย ค่อยเน้นกันนะครับเพราะว่าผมจะให้เลขกลุ่มพวกนี้เป็นเลขเป็นเรื่องของภาพรวมไว้ก่อนนะครับคือการบีบตัวเลขเข้ามานะครับเผื่อหลายๆท่านเนี่ยไปได้แนวทางมาหลายๆทางก็ลองเอามา รวบรวมกันนะครับมาลองมาแชร์กันดูนะครับแต่ในส่วนของผมนี่ผมก็เป็นสไตล์ของผมนะครับ อันไหนที่ผมทำดอกจันไว้หรือมีเครื่องหมายแบบนี้นะครับเนี่ย พวกเนี้ยอย่างเงี้ยพวกฟันหนู หรือทำอะไรไว้เนี่ยก็ เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะว่า เซตตัวเลขเป็นยังไงนะครับ ส่วนในเซตที่2นะครับผมจะให้เป็นกลุ่มของเลข ของ3และ6นะครับ6 3ลองดูตามกันไปนะครับแล้วก็ เลข6 8แล้วก็8 6ส่วนเซตที่น่าสนใจนะครับตามจุดยืนของดาวนะครับผมคงต้อง มองว่าเป็น ให้ดอกจันไว้แล้วกันนะครับเป็นคู่17แล้วก็71นะครับอันนี้ผมให้เป็น1นะ ให้ดาวหมายเลข1ไว้นะครับ และอีกคู่หนึ่งนะฮะซึ่ง ผมเองก็ชอบนะครับก็คือ37นะครับ37ชุดนี้ค่อนข้างที่จะ มีจุดยืนดีนะครับ ทั้ง2ตัวทั้ง7ทั้ง3เลยนะยืนอยู่ที่มั่นคงมากนะครับ ก็คือสามารถ เลือกได้นะครับมองไว้เป็นพิเศษหน่อยในของ ชุดสีแดงชุดนี้นะครับก็จะมีเซตนี้ซึ่งผมมองว่า จะเป็นตัวหมายเลข3และหมายเลข7นะครับไม่ได้ทำดอกจันไว้นะครับ โอเคแต่ว่ามาดูข้างล่างตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของกลุ่มของ 02945 คือกลุ่มสีเขียวนะครับส่วน RG ก็คือ Red Green รวมกันนะครับ ก็จะแบ่งแบบตรงๆกันเหมือนกันคือ 02 นะครับ 20 นะครับหลายคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมผมแบ่งอย่างนี้นะครับ คือในวัน พฤหัสเนี่ยนะครับเลขที่เป็น ของช่วงวันเนี่ยนะครับ ที่มีความโดดเด่นในช่วงวันเนี่ยนะครับก็จะเป็น1และ4นะครับส่วนในช่วงเวลาก็จะเป็น3และ6นะครับก็ลองจดกันดูแล้วกันนะครับ1 4 3 6นะครับ ช่วงวัน1 4ช่วงเวลา3และ6นะครับช่วงเวลาที่มีสลากกินแบ่งเริ่มออกตั้งแต่บ่าย 3 โมง 1 นาทีเป็นต้นไปนะครับประมาณ1ชั่วโมงถึง4โมงเย็นนะครับ ในส่วนเลขชุดที่2ในกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับผมจะแบ่งให้เป็นเลขของกลุ่ม ที่ว่าจะจับคู่กันมานะครับก็ ผมก็มองว่าเป็นกลุ่มของเลข ชุด59นะครับ และ95ชุดนี้นะครับ น่าจะจับคู่กันมานะครับ และเผื่อไว้อีกตัวหนึ่งนะครับคือหมายเลข05นะครับแล้วก็50อันนี้ผมตรวจหมดแล้วนะครับผมถึงได้มา ลงมาให้เลยนะครับทีนี้มาดูในกฎเกณฑ์ของดาวเกตนะครับดาวเกตคือดาว9เนี่ยนะครับยืน ค่อนข้างจะมีแรงเป็นของตัวเองนะครับก็ จะจับคู่ได้ประมาณนี้คือ9449นะครับ9009ผมเรียงเลขไปนะครับ และ9229อันนี้หากใครชอบกลุ่มของกลุ่ม9กลุ่มเลขเกตเนี่ยนะครับ เลขนี้ค่อนข้างที่บางครั้งมันจะแปลกนะครับบางทีมันมีแรงพลังมันในตัวโดยที่มันไม่ต้องไปอาศัยดาวอื่น นะครับหรือจุดยืนของดาวนะครับหรือตำแหน่งของดาวนะครับ ในมุมแบบนี้นะครับผมก็มองว่าลองจับเล่นๆไปอีกตัวหนึ่งนะครับคือกลุ่มหมายเลข4และ5นะครับ อันนี้ ทีนี้มาดูในกลุ่มของ คู่ผสมนะครับ คู่ผสมเนี่ยผมก็ยังมองอยู่ว่าจุดยืนของคู่2 1นะครับก็ให้เป็นฟันหนูไว้ดีกว่านะครับ ฟันหนูทั้ง2ทั้ง1เป็นฟันหนูด้วยกันทั้งคู่ก็คือให้เท่ากันตำแหน่งยืนเท่ากัน นะครับแยกจับคู่กันนะครับส่วนคู่ผสมในอีกตัวหนึ่งที่เป็นผมมองว่าเป็นเลข3ตัวนะครับก็คือ หมายเลข รวมกันนะฮะ5 6 9นะครับอันนี้คือเซตนี้ เซตผสม5 6 9ก็คือจุดของตำแหน่งของตรงนี้นะฮะ5 9 6 9 5ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็นำดาวมาอีกชุดหนึ่งคือ6 9ซึ่งผมแยกมานะผสมและ9 6ซึ่งมันจะไม่ได้ไปเกี่ยวกับชุดของ9ชุดนี้นะครับ เลขของ วันที่16วันพฤหัสเนี่ยนะครับก็ จะมีประมาณนี้นะฮะเลขที่ซึ่งน่าสนใจ สำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นเลขกลุ่มที่คาดว่าจะจับคู่มาคู่กันเช่นคู่59 59 69อย่างเงี้ย นะครับหรือจับกลุ่มกันมาเลย5 6 9มาผสมกัน กลุ่มเซตพวกนี้นะครับ หรืออาจจะแยกเป็นกลุ่ม1 2แต่จุดยืนที่แน่นๆเนี่ยนะฮะผมมองว่าน่าจะเป็นเซตนี้ เซต37แต่ส่วนพวกนี้เป็นพวกเลขพวกจับคู่กันมา คาดว่าจะมาคู่กันนะครับกลุ่มนี้คือกลุ่ม5 6 9ตรงนี้นะครับ แต่กลุ่มซึ่ง มองแล้วมันแข็งแรงสุดๆเนี่ยก็คือเซตสับเซตเนี้ย พวก1พวก3พวก7นะครับก็คือ37 73 17 71ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนท่านที่จะชอบเลขคู่จับคู่กันนะครับแล้วก็ เลขของวันเนี่ยนะครับก็คือหมายเลข1และหมายเลข4เลขเวลาก็คือ3และ6ก็แปลว่า1ก็ยัง แข็งแรงดี นะครับ1ตรงนี้นะครับเบอร์หมายเลข7เนี่ยเป็นเกษตรละ จับคู่ขึ้นมานะครับเป็นทำมุมกันอย่างนี้นะครับ1 7 1 7เป็นเกษตรด้วยแล้วก็เอาคู่1 3มานะครับแต่1อยู่ในจุดซึ่งโอเคละผมดูแล้วตำแหน่งมันไม่ขยับไปไหน ก็ดูก็เลยให้1เป็นสำคัญนิดหนึ่งนะครับ3 1 3 7เนี่ยนะครับ คาดว่าจะโอเคนะครับแต่ถ้าเป็นดาวจับคู่ก็ตามนี้นะครับ1 2 2 1 5 9 9 5 6 9 9 6อยู่ในนัยยะเดียวกันวันพฤหัสนะครับเลขกำลังวันเนี่ยก็คือ กำลัง19นะครับ บางคนก็ชอบนำกำลังวันมาเล่น นะครับกำลัง19ส่วนข้อมูลต่างๆถ้าไม่ได้อะไรมาก็ไม่เป็นไรนะครับเอามาแชร์กันได้นะครับผมก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับซึ่งใช้โหราศาสตร์ไทยเนี่ย เป็นวิถีดาวเดิน นะครับประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ละนะครับก็ท่านใดติดตามก็ขอบคุณมากนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ถูกหวยโชคดีนะครับก็ หากมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มคิดอะไรออกเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มให้นะกันนะครับ ในกลุ่มนะครับหรือว่าลองดูใต้ คลิปนะครับ ในช่องที่มีคอมเมนต์ข้างล่างหรือส่วนที่เป็น ให้เรา ใส่ข้อความลงไปลองดูใต้คลิปด้วยก็ได้หากมีการอัปเดตนะครับส่วนในกลุ่ม LINE เขาก็มีการคุยกันปกติ นะครับก็ ลองดูแล้วกันก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ